รวมราคาเพื่อการศึกษา iPad Air รุ่นที่ หก แล้วก็ iPad Pro เอ็ม โฟร์ นะครับผมว่ารุ่นไหนลดไปกี่บาทเผื่อใครจะซื้อไปใช้เรียนนะครับผมจะได้รู้ว่าต้องเตรียมเงินเท่าไหร่อ่ะมาฟังกัน ก็หลังจากเปิดตัวนะครับผมแล้วก็เริ่มวางจำหน่ายกันแล้วนะสำหรับตัวของ iPad Air รุ่นที่ หก แล้วก็ตัวของ iPad Pro เอ็ม โฟร์ นะครับที่ใช้ชิป เอ็ม โฟร์ เร็วๆแรงๆเนาะหลายคนก็เฮ้ยผมอยากจะได้ราคาที่มันถูกลงกว่านี้มันเข้าร่วมนะครับตัวของราคานักศึกษาหรือเปล่าซึ่ง สอง รุ่นนี้นะครับถือว่าเข้าร่วมอยู่นะเอออันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าราคาเพื่อการศึกษาหรือราคานักศึกษาตรงนี้มันคนละอย่างกับโปร Back to School นะโปร Back to School นะครับมันคือการที่เราซื้อในราคาเพื่อการศึกษาตรงนี้เนาะแล้วก็ได้เอ่ออะไรพิเศษอย่างของทงของแถมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับซึ่งคาดว่าจะมาช่วงกลางมิถุนาไม่งั้นก็ต้นต้นกรกฎานี่แหละนะครับอาจต้องรอกันนิดนึงแล้วกันเนาะแต่ถ้าใครรีบนะครับแล้วก็อยากจะได้ Air หก ไปใช้ก่อนเลยในราคาที่มันถูกลงหน่อยนะครับผมก็ฟังราคาจากตี๋ ice ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับว่าลดไปเท่าไหร่กี่บาทบ้างรุ่นแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับนั่นคือตัวของ iPad Air รุ่นที่หกนะอันนี้คิดว่าคนที่เป็นนักศึกษาเนี่ยน่าจะเล็งๆรุ่นนี้ไว้กันเยอะเพราะว่าราคาไม่สูงมากแล้วก็เรื่องของชิปเรื่องของอะไรมันน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเอาไปใช้เรียนซะส่วนใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวของ iPad Air รุ่นที่ หก นะ อันนี้ขอเจาะเป็นในแต่ละขนาดก่อนแล้วกันนะครับ เป็นตัว สิบเอ็ด นิ้วก่อนแล้วกัน ซึ่ง สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ก็จะมีทั้งแบบ Wi-Fi แล้วก็ Wi-Fi Cellular เนาะ ในตัวของ Wi-Fi นะครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ในราคาเพื่อการศึกษาเนาะ จะเหลือแค่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถือว่าลดจากราคาปกติเนี่ยมา สองพัน บาทนะครับ ตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะ อันนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ลดมา สองพัน บาทเหมือนกัน ตัว ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ เหลืออยู่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท และตัวหนึ่งเทราไบต์นะครับจะเหลืออยู่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้จะลดเยอะลงมาหน่อยนะ ลดลงมา สี่พัน จากราคาปกตินะครับ เออ อันนี้ถ้าใครงบไหวดันไปหนึ่งเทราไบต์ก็จะลดเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะสำหรับรุ่นที่เป็นตัว cellular และรองรับ ห้าจี นะครับ อันนี้ราคาตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะฮะ ก็จะเหลืออยู่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ลดมาจากราคาปกติ สองพัน เหมือนกัน และถ้าเป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ เหลืออยู่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลดมา สองพัน เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตัว ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดมา สองพัน เหมือนกัน และสุดท้ายนะตัวหนึ่งเทราไบต์นะครับ เหลืออยู่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ตัวหนึ่งเทก็ลดลงมา สี่พัน เหมือนกับรุ่น Wi-Fi เลยนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่ารุ่น สิบเอ็ด นิ้วที่หลายคนเล็งๆ รอๆ ไว้อยู่นะครับผมก็ลดจากความจุปกติที่หลายคนน่าจะซื้อกันประมาณ สองพัน นะถ้าลดตัวหนึ่งเทก็ สี่พัน กันไปกับขนาดถัดมาในตัวของ iPad Air รุ่นที่ หก นะครับที่เปิดเข้ามาใหม่เลยและหลายคนก็อาจจะเล็งๆดูๆบ้างนะหรืออาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะกับตัว สิบสาม นิ้วนะครับก็มีทั้งแบบ Wi-Fi แล้วก็ตัวของ Wi-Fi Cellular เลยแล้วกัน ตัวของ Wi-Fi นะครับอย่างเดียวเนาะตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับจะเหลืออยู่ในราคา สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับอันนี้ลดจากราคาปกตินะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถือว่าเฮ้ยลดน้อยกว่าในฝั่งของ Wi-Fi อยู่ประมาณร้อยหนึ่งเออลดไปนิดนึงนะครับผมตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะเหลืออยู่ สามหมื่นสองพัน บาท ลดไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ตัวนี้ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะฮะเหลืออยู่ที่ สามหมื่นแป ปดพันหนึ่งร้อย บาท ลดจากราคาปกติตัวนี้นะครับ สามพันแปดร้อย บาท ถือว่าเฮ้ยรุ่น ห้าร้อยสิบสอง จิกนะฮะในตัว สิบสาม นิ้วเนี่ยลดเยอะเลย ลดกว่าตัว สิบเอ็ด นิ้วพอประมาณเลยนะครับ และตัวหนึ่งเทราไบต์นะครับเหลืออยู่ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท อันนี้ลดมา สามพันแปดร้อย บาทเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นตัว ห้าหนึ่งสอง แล้วก็ตัวหนึ่งเทราไบต์ในตัว สิบสาม นิ้วเนี่ยจะถือว่าลดเยอะเหมือนกันนะครับขยับมาในตัว Air หก สิบสาม นิ้วตัว cellular กันบ้างนะ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับจะเหลืออยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาท ลดไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ และถ้าตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับเหลืออยู่ สามหมื่นแปดพัน ลดไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเหมือนกัน และถ้าตัว ห้าร้อยสิบสอง นะครับ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท อันนี้ลดไป สามพันแปดร้อย นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวหนึ่งเทราไบต์ในฝั่งของ สิบสาม นิ้วนะครับ อันนี้จะเหลืออยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาท ถือว่าลดจากราคาปกติ สามพันเก้าร้อย บาทนั่นเองซึ่งถือว่าเฮ้ยในฝั่งของ สิบสาม นิ้วถ้าจะลดเยอะสุดๆ ก็คือตัวหนึ่งเทราไบต์รองลงมาแค่ห้าร้อยสิบสองนะที่ต่างกันประมาณนิดหน่อยนะครับผม เพราะฉะนั้นใครเล็งตัวของ Air หก แล้วเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยก็จะได้ราคาตามนี้เลยนะครับถัดมาถ้าใครเล็งรุ่น Pro อยู่นะฮะ iPad Pro เอ็ม โฟร์ นะอันนี้ก็จะเร็วแรงนะครับเผื่อใครเป็นวิศววิศวะต้องใช้ความโรงความแรงนะครับกันไปก็จะเลือกเป็นตัว Pro ก็ได้ ก็จะแบ่งเป็น สิบเอ็ด นิ้วแล้วก็ สิบสาม นิ้วเหมือนกันนะครับถ้าขยับมาดูที่ตัว สิบเอ็ด นิ้วนะในฝั่งของ iPad Pro เอ็ม โฟร์ นะครับอันนี้ราคาก็จะแบบว่ายิบย่อยลงมานิดนึงนะเพราะว่าความพิเศษของตัว Pro เนี่ยมันจะมีตัวของที่เป็น Nano Texture ในเรื่องของหน้าจอที่มันเป็นด้านๆเสริมเพิ่มเติมเข้ามานิดหน่อยนะครับอ่ะในฝั่งของตัว Wi-Fi สิบเอ็ด นิ้วนะครับเริ่มมาที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะจะเหลืออยู่ที่ราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับลดไป สี่พันห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับเหลืออยู่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทก็ลดไป สี่พัน เหมือนกันหนึ่งเทราไบต์ก็จะมีอยู่ สอง แบบนะครับก็คือขนาดแบบมาตรฐานหน้าจอเนาะแล้วก็เป็นหน้าจอที่แบบนาโนหน้าจอมาตรฐานนะครับจะเหลืออยู่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้ลดจากเดิม สี่พัน เหมือนกันรวมไปถึงรุ่นนาโนนะครับเหลืออยู่ที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท และตัวสองเทราไบต์นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท และตัวแบบหน้าจอนาโนนะเหลืออยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้ก็ลด สี่พัน เหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่าตัวของ iPad Pro เอ็ม โฟร์ นะครับในตัว สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยทุกแบบทุกความจุจะลดมาเท่ากันคือ สี่พัน บาทนะครับอ่ะขยับมาในตัวของ cellular กันบ้าง cellular เริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะฮะเหลืออยู่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับและ ห้าร้อยสิบสอง จิกเนี่ยเหลืออยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวหนึ่งเทราไบต์หน้าจอมาตรฐานนะครับเหลืออยู่ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ตัวแบบหน้าจอนาโนนะครับเหลืออยู่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท และตัวสองเทราไบต์นะครับหน้าจอแบบมาตรฐานนะเหลืออยู่ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท และตัวหน้าจอแบบนาโนนะครับเหลืออยู่ แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนั่นเองซึ่งแน่นอนทั้งหมดนี้ของรุ่น สิบเอ็ด นิ้วนะครับลดมาเท่ากันจากราคาปกติคือ สี่พัน บาทหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแบบ Wi-Fi หรือว่า Wi-Fi Cellular นะครับที่เป็นราคาเพื่อการศึกษาตรงนี้ก็จะลดลงไปนะครับมาสำหรับรุ่นที่เป็นหน้าจอ สิบสาม นิ้วกันบ้างนะครับ สิบสาม นิ้วเนี่ยก็ถ้าเป็น Wi-Fi อย่างเดียวนะ Wi-Fi only เลยก็เริ่มอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะเหลืออยู่แค่ สี่หมื่นแปด ดพันแปดร้อย บาทนะครับอันเนี้ยลดลงไปจากเดิมนะครับ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะเอออันนี้ก็ขยับมาจากเดิมจากตัว สิบเอ็ด นิ้วเนาะที่ลดไป สี่พัน ทั้งหมดนะครับอันนี้โผล่มา สี่พันหนึ่งร้อย ก็ลดเพิ่มไปอีกหนึ่งร้อย ตัว ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับก็เหลืออยู่ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาทลดมา สี่พันหนึ่งร้อย บาทเหมือนกันเออแต่ถ้าเป็นตัวหนึ่งเทราไบต์นะครับรุ่นหน้าจอมาตรฐานนะเหลืออยู่ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะอันนี้ลดมา สี่พัน นะครับผมและถ้าตัวแบบหน้าจอนาโนนะเหลืออยู่ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทก็ลดมา สี่พัน เหมือนกันนะครับตัวสองเทราไบต์หน้าจอมาตรฐานนะครับเหลือ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทลดมา สี่พัน และรุ่นหน้าจอแบบนาโนของสองเทราไบต์นะครับเหลืออยู่ เก้าหมื่นสองพัน กับอีก เก้าร้อย บาทอันนี้ลดมา สี่พัน เหมือนกันถือว่ารุ่นแบบ สิบสาม นิ้วเนี่ยลดเยอะสุดก็คือรุ่น ห้าร้อยสิบสอง แล้วก็ตัว สองห้าหก ที่ลดมา สี่พันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับในตัวของ cellular นะสองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับก็จะเหลือราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง จิกเนี่ยเหลืออยู่ในราคา หกหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทซึ่งสองความจุนี้เนี่ยลดจากราคาปกติ สี่พันหนึ่งร้อย บาทเหมือนกันนะครับส่วนอีกสองความจุที่เหลือหนึ่งเทราไบต์แล้วก็สองเทราไบต์นะครับถ้าเป็นหนึ่งเทราไบต์รุ่นหน้าจอแบบมาตรฐานเหลืออยู่ แปดพัน กับอีก เก้าร้อย บาทรุ่นหน้าจอแบบนาโนนะครับเหลืออยู่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทซึ่งก็จะลดจากเดิม สี่พัน บาทนะครับในตัวสองเทราไบต์รุ่นหน้าจอแบบมาตรฐานนะครับผมก็อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็แบบนาโนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก เก้าร้อย บาทซึ่งลดจากราคาปกติ สี่พัน บาทนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเป็นตัวของ Pro เอ็ม โฟร์ นะรุ่นที่น่าจะคุ้มมากๆกับการลดราคาไปก็น่าจะเป็นตัว สองห้าหก แล้วก็ ห้าหนึ่งสอง ที่ลดเพิ่มไป สี่พัน กับอีก หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับนอกจากตัว iPad แล้วที่เป็นราคาเพื่อการศึกษาแล้วนะฮะ Accessory ก็ยังมีราคาเพื่อการศึกษาเพิ่มเติมขึ้นมาให้ใช้คู่กันไปนิดนึงแล้วกันก็คือในฝั่งของตัว Apple Pencil Pro ใช่ไหมอ่าตัวนี้ก็ได้ราคาเพื่อการศึกษาเหมือนกันนะครับจะเหลืออยู่ สี่พันหกร้อย บาทลดจากราคาปกติมานะครับ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่ะก็ให้เราประหยัดไปซื้อคู่กันไปพร้อมจดพร้อมวาดได้เลยนะครับผมและถ้าเป็นตัวของ Magic Keyboard ไม่ใช่กับรุ่น Air นะครับผม Air หกเนี่ยนะตัว สิบเอ็ด นิ้วนะครับจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วก็ สิบสาม นิ้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทก็ลดจากเดิมไป เจ็ดร้อยเก้าสิบ เหมือนกันส่วนในตัวของ Magic Keyboard นะครับที่ใช้กับ iPad Pro ที่เป็น สิบเอ็ด นิ้วเนาะก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ตัวของ สิบสาม นิ้วก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับอันนี้ก็จะลดจากเดิมไป เจ็ดร้อยเก้าสิบ ในแต่ละรุ่นเลยนะครับแต่ก็อย่าลืมนะของแบบนี้เนี่ยใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับผมก็ต้องแยกกันไประหว่าง Pro กับตัว Air นะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ประหยัดลงไปสำหรับใครที่เป็นนักศึกษาดีกว่าเอออันนี้เสริมมานิดนึงว่าเฮ้ยใครสามารถที่จะซื้อได้บ้างนะครับนักเรียนซื้อได้ไหมไอ้ต้องบอกเลยนะว่าคนที่จะซื้อได้นะครับต้องเป็นนักศึกษาที่ศึกษาอยู่ในระดับชั้นนะครับปริญญาตรีขึ้นไปนะหรือว่าเทียบเท่านะครับอาจจะเป็นตัวของปวสนะสามารถซื้อได้อยู่นะแต่ถ้าเป็นนักเรียนชั้นประถมหรือมัธยมอันเนี้ยไม่สามารถซื้อได้นะครับและคนที่ซื้อได้อีกก็คือตัวของบุคลากรที่อยู่ในระดับศึก ษานะครับตั้งแต่อนุบาลขึ้นไปเลยนะถ้าเป็นแบบว่าครูอาจารย์หรือบุคลากรที่สามารถยืนยันตัวตนมีบัตรประจำตัวที่ออกโดยภาครัฐอะไรต่างๆตรงนี้ก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อนะราคาเพื่อการศึกษาตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอันนี้ต้องเช็คหน่อยนะครับว่าตัวเองเข้าเกณฑ์เพื่อจะได้ราคาเพื่อการศึกษาตรงนี้หรือเปล่านะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวก็มารวบรวมราคานะครับผมของราคาเพื่อการศึกษาในตัวของ iPad Air หก แล้วก็ iPad Pro เอ็ม โฟร์ ให้ทุกคนได้รู้กันเผื่อใครกำลังจะกดสั่งซื้อนะครับในราคาเต็มแวะดูก่อนแล้วกันว่าตัวเองเข้าข่ายได้ราคาที่มันประหยัดลงไปเพิ่มเติมอีกไหมนะครับผมก็จะได้กดกันไปแล้วก็ประหยัดกันไปนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าใครนะฮะรู้สึกว่าเฮ้ย iPad Air หกนะมันราคาสูงไปฉันอาจจะเอื้อมไม่ถึงอาจจะมองไปรุ่นเก่าๆหน่อยอย่าง Air ห้านะฮะก็แวะไปดูได้ที่อาตี๋รีวิวใน TikTok นะครับไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์สดหรือว่าคลิปวิดีโอก็ตามนะก็จะมีการปักตะกร้า iPad Air ห้า ราคาพิเศษให้กับทุกๆคนเลยแบบว่าทุกคนเลยนะไม่ใช่แค่เฉพาะว่าเป็นราคาเพื่อการศึกษานะครับก็ลองเข้าไปดูได้จะได้ราคาพิเศษกันทุกคนเลยแน่นอนนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับหลายๆคนที่เล็งๆไว้อยู่จะได้รู้ว่ามีราคาเพื่อการศึกษาออกมาแล้วสำหรับตัวของ iPad Air หก แล้วก็ iPad Pro เอ็ม โฟร์ นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะกด subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีแบบนี้อีกเรื่อยๆนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ